ทานบารมี คนที่จะให้ทานอย่างเดียวให้ให้ทานครั้งหนึ่ง บารมีเก้าอย่างต้องรวมตัวกัน การให้ทานหมายถึงว่าทานบารมีเราให้ ก็ถือว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีพร้อมกันทีเดียวสิบอย่าง เพราะคนที่ให้ทานในเมื่อเราจะให้แล้วก็ต้องตัดความอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นคือตัดความโลภไป ในการที่สองคนที่กำลังให้ทานอยู่เวลานั้นเป็นคนมีศีล เพราะว่าการให้ทานได้ประกอบด้วยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ศีลจะมีกับเราได้เพราะเมตตาความรักอย่างหนึ่งกรุณาความสงสารอย่างหนึ่ง เราจะเห็นได้อย่างง่ายๆว่าคนที่เราจะให้ทานต้องเป็นคนที่เรารัก ถ้าเราไม่เคยรักมาก่อนเราก็สงสารว่าเขามีทุกข์ อย่างนี้อารมณ์ของศีลมันเกิดขณะที่ให้ทานเราไม่เคยคิดอยากจะฆ่าคนที่เราจะให้ เราก็ไม่เคยคิดอยากจะ ลักขโมยสิ่งของคนที่เราให้ เราไม่เคยคิดจะทำกาเมสุมิจฉาจาร เราก็ไม่คิดที่จะโกหกเขา เราไม่เป็นคนเมา รวมความเวลาที่ให้ทานในศีลและบริสุทธิ์ครบถ้วนทุกสิกขาบทเฉพาะศีลห้า ตอนนี้มาเนคขมะบารมีเอาเฉพาะย่อๆนะ ขณะที่ให้ทานเราก็ไม่เคยคิดที่จะร่วมรักกับคนที่เราให้ทาน อันนี้เนคขมะบารมีก็เข้ามารวมตัว ต่อไปก็เป็นปัญญาบารมีคนที่ไร้ปัญญานี่ให้ทานไม่ได้เพราะเสียดายทรัพย์สิน คนที่ให้ทานได้ต้องเป็นคนมีปัญญาเพราะทานการให้เป็นปัจจัยเกิดความรักความสามัคคี คนเราถ้ารักกันมากจะมีความสามัคคีกันมาก ความขาดคอกันก็น้อยลงไปความสุขมันก็มีมากขึ้นความทุกข์มีน้อยลงไปอย่างนี้เป็นต้น รวมความมือย่อๆว่าการให้ทานครั้งเดียวที่ว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีทั้งสิบอย่างครบถ้วน การให้ทานระยะแรกถ้าจิตใจเรายังอ่อน ที่เรียกว่าจาคานุสตินึกอยากจะให้ ถ้าว่าตั้งใจเสียสละที่ว่าเราจะต้องสละของอย่างนี้ให้แก่คนอื่น คำว่าคิดว่ายังต้องเสียสละอยู่ชื่อว่าเป็นบารมีต้น แต่ต่อไปคำว่าเสียสละคำว่าเสียที่ไปคิดว่าสละของอย่างนี้ออกไปจากใจเราเพื่อเป็นการสงเคราะห์ อย่างนี้เป็นบารมีกลางที่เรียกว่าอุปบารมี ต่อไปที่ว่าเราจะละละสิ่งที่เราเสียดายเนี่ยเราจะไม่เสียดายมันที่พอจะสงเคราะห์กันได้เราจะให้เพื่อความสุขของเขาเพื่อความดีของเรา อย่างนี้เป็นปรมัตถบารมี จะตั้งกำลังใจให้ทานเพราะการไม่คิดหวังการตอบแทนใดๆเกิดขึ้นในใจ หวังเป็นการสงเคราะห์อย่างนี้ถือว่าเป็นปรมัตถบารมี ถ้าทานบารมีเป็นปรมัตถบารมีบารมีอีกเก้าอย่างก็เป็นปรมัตถบารมีเหมือนกัน แต่เมื่อทานบารมีทั้งหมดสิบอย่าง เป็นปรมัตถบารมีทั้งหมดการถึงนิพพานเป็นของไม่ยาก